สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ วันนี้แม่น้องณดาจะพาไปตามน้องณดานะคะ น้องณดาจับป้าย
ได้โอนเงินมาอยู่
ณดาไป น้องณดาไปเที่ยวห้างวันนี้จับป้ายเป็นเลขมาให้แม่น้องณดาดูนะคะ รับชมรับฟังกันเลยค่ะ ก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องณดาพาโชคด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เปิดไปเปิดไปนะของคอย
แล้วตัดตัดเอาเลย
โอ้กุมารข่อยบอลได้ดังใจพี่น้องไอ้งอน มันนั่งกินนม
มื้อนี้น้องณดาเพิ่นบ่ไปโรงเรียน อ่าเพิ่นรอให้นนทิยามามอบ เพิ่นอยากได้ตังค์ที่ เอฟ ซี โอนมาเพิ่นรู้อยู่
มันรู้ว่าจะได้เงิน
<laughs> เพิ่นจับลอตเตอรี่ได้ เอ่อสามเจ็ดหนึ่งเนาะ
สามเจ็ดหนึ่ง
เฮาเลยตัดให้สามเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
เรียกกุมารมาดูกุมารมาบอก
สามหนึ่ง ก็เลยเข้าสามเจ็ด
เอฟซีดู
เอฟ ซี ฝากมาให้น้องณดาน้องณดาอยากอายกล้องพี่น้องเอ้ยนอนบ่ลุกเลย
กินนมมา
เว้าจนล้าแล้วเพิ่นบ่ยอมลุกเฮ็ดจังไดเนาะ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  นะคะ เอฟ ซี ฝากมามี ผ่านผ่านนนทิยาจะมี เอฟ ซี โคราชห้าร้อยนะคะคุณสาวิตรีสองร้อย คุณพรทิลาสองร้อยรวมเป็นเงินเก้าร้อยให้หนึ่งพันไปเลยเออ
จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เอฟ ซี แต่ถ้ามีอันมีช่องของแม่น้องดาเด้อจ้า อันบอกผสมออกนาม อันแม่คนหนึ่งให้หาร้อยคนหนึ่งสองร้อยจ้ารวมทั้งหมดเป็นเงินเจ็ดร้อยนะคะ
แม่ได้ตั้งพันเจ็ดบัดนี้รวมโน่น
โอ้ยได้พันเจ็ดแล้วพี่นา
โอ้
นี่นั่น
ดา
โหเตะกักเกิน
อ่า
เป็นตะบอกอยู่
แท้
อ่า
ตัวนี้
ระดาเนี่ยนะ
จะบอกอยู่ตัวนี้
มาแรงแต่ว่า
เขาแห้งเขาแห้งกันว่าบ่ได้เงินบ่ได้เงินอยู่พี่น้อง
อืม
เอากุมาร
อันนี้ก่อน หันนี้ก่อนเพิ่นยกขาย่านมันเข้ากล้อง
อะ เอาเอาว่าเงินนี่
มึงคืนได้ไหม
โอ้คุณว่าโอ้ยคุณอากุมารข่อยอารมณ์บ่ดีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ฮะ
บ่ยอมไปโรงเรียนเลยถ่ายนนทิ
อืม
อืม
ยามา มา
หนูจะรอตังค์คนว่าเอ้ย
มาหนูจะรอตังค์โอ้ยเรื่องเรียนก็รอได้ดอก
เออ
อืม
ก็เลยว่าคิดว่าเออยันแม่ไปหาหมอมื้ออื่นนะข่อยก็เลยพาเพิ่นไปอันไปส่งของให้ป้านำก็เลยพาเพิ่นไปนำไหมจ๊ะ
อ๋อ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  เอาเอาเว้าผ่านคลิปนี้เนี่ยเป็นหยังอันสิได้ไปแท้มันบ่หาหมอนี่มื้ออื่นนี่
เออบอก
ก็
หมอเรียนไปเรียนมาอยู่นี่
ก็บ่เห็นโทรมาบอกแม่จ้ะก็สิเป็นเป็นมื้ออื่นนะตัว
อืม
ถ้าเพิ่นบ่โทรมาเลื่อนก็คือไปมื้ออื่นไหมจ๊ะ
ไปฟังผล
จ้ะไปฟังผลผลอันตรวจชิ้นเนื้อ
อ่า
ว่าสรุปแล้วสิเป็นหยังกันแท้แต่ถ้าสรุปผลออกมาแล้ว สิเป็นบวกเป็นลบ สิพาบ่พาเฮาก็ตัดสินใจอีกทีนึงเพิ่นว่าแต่ว่าให้ให้ไปฟังอันผลอันตรวจก่อนเพิ่นว่า
อ่า
ก็เลยว่ามื้ออื่นพุ่นแหละพี่น้องแต่มื้ออื่นจะสิอัปเดตให้ดอกตอนไปก็สิถ่ายให้เบิ่งอยู่ดอกจ้า
อันแล้วน้องอันณดาบอกเลขไปงวดนี่
บอกตัวเก่าไหมจ๊ะ
ตัวเก้าตัวใดตัวเก้า
หกห้าตัวเก่า
เพิ่นบอก
แม่นจ้ะแล้วก็เพิ่นไปอันเมื่อเช้านี่เพิ่นไปจับกระดาษในอันในอันในเด้อพี่น้องอันไปจับอยู่ในอัน ซี เจ
จ้าอ๋อพาลูกไปบิ๊กซีมาบ่
ไป ซี เจ
อ๋อไปซีเจ
อันมันเป็นป้ายแล้วไอ้ป้ายอันป้ายของอะนะเพิ่นหยิบมาแม่แม่แม่เนี่ยแม่ชอบไหมเพิ่นว่าเพิ่นเลยหยิบมามันเป็นสามเก้าไหมพี่น้อง
อืม
มันเป็นป้ายสามเก้าตัวแดงเลยเด้ตัวเป็นเป็นตัวหนังสืออะไรเลยอ่ะ
ป้ายหยัง
ป้ายอัน
ไปสินค้าไป
อืม
ป้ายสินค้าแม่จ้ะเพิ่นหยิบมาแล้วเพิ่นมาใส่
รหัส
อืม
ตะกร้าตะกร้าเนี่ยนะเพิ่นว่าแม่แม่ชอบไหมเนี่ยเพิ่นว่า
อ๋อมันเป็นสีแดง
อ่าเป็นแต่มันเป็นตัวสีแดงมันเป็นราคาของไหมจ้ะ
อ๋อป้าย
แม่นแม่น
อันนี้ป้าย
กันน้ำเด้อสามหกอ่ะสามเก้าสามหกก็มีสำนักเป็นของเพิ่นนะแม่จ้ะ
กัน
อันนี้บริถามบริยังเพิ่นเด้อจ้ะเพิ่นเพิ่นเอาเพิ่นเอาป้ายมาให้ซื้อ
อืม
เพิ่นว่าแม่ชอบไหมเนี่ยเพิ่นว่าแม่เห็นเลขไหมไม่เห็นเลขอะไรเพิ่นว่านะ
อืม
ไปก็ว่าเอาเขาก็ว่าเลขตัวเขาก็ว่าเบิ่งสามเก้าตัวเลยอยู่แล้วเป็นป้าย
ป้ายสินค้า
ของจ้ะ
แต่ว่าโตเพิ่นบอกจริงๆบอกหกห้าหางเดียว
แม่นจะบอกหกหางเดียวอาจารย์เพิ่นอารมณ์บ่ดีพี่น้องเอ้ยกุมารข่อยมื้อนี้อารมณ์บ่ดีจะเครียดให้ยัง <laughs> เครียดให้
คันเฮานั่งอยู่พี่มันก็ไกลกล้องแหมเฮายืนจั่งซี้เฮาก็ปวดหลังโอ้เนาะผู้ใดเนาะ
จ้ะ แล้วจะเปลี่ยนเอา
เฮ็ดพอกระเทินเถอะเนาะยื้อถึงบ่ว่ามือเฮาสรุปว่าน้องณดาบอกน้องณดาบอกหกห้าแต่ว่าเพิ่นโชว์ป้ายสินค้าบอกแม่เพิ่นว่าเลขเห็นเลขไหมคือเลขสามเก้าตัวสีแดง
เห็นเลขไหมตัวแดงๆเราอะเออตัวแดงๆเราอะจ้ะ
เฮาก็เลยกันให้สามหกนะคะนะคะเพิ่นเป็นคน
แต่ว่าถ้าเลขเราถ้าเราบ่ถามเรามักบอกเองมันสิมักออกเลยพี่น้อง
อืม
ถ้าเราไปถามน่ะบ่ปานใดจ้ะ
จั่งใดก็บ่ถนัดกับเก้าอี้พี่น้อง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวสิเปลี่ยนให้ดอกจ้ะ
อู้
กุมารข่อยเพิ่นเครียดให้ขวดนมก็เลือกเอาเองนี่
บ่ยอมออกกล้องเลย
ขวดนมก็เลือกเอาเองไปอ่ะอยากเปลี่ยนขวดนมเพิ่นว่าก็ไปเปลี่ยนเอาเองขวดนมก็เปลี่ยนเอาเองมาขอบคุณ เอฟ ซี ดูลูกเร็วมาขอบคุณแม่แม่เร็วๆสิฝากกันมาให้หลาเร็วเร็วลูกเร็วมามายิ้มหวานๆกันเร็วอารมณ์บ่ดีพี่น้องจักหายจักเครียดอีหยัง
ผสมถ่าเอาเงินเนาะ
อืมบ่สมทาเอาเงินเลย
บ่ยอมไปโรงเรียนถ่าเอาตังค์หนูจะรอเอาตังค์พะนะ
เอาเงินนี่ ซื้อขนม
<laughs> ถ่าแนวใดบ่เว้ากับ เอฟ ซี พะนะ
ว้าเครียดเราเครียด้
โอ ย
เรางอนว่าว่าเวลาเฮาเฮาเฮาเว้านำน้องหลายจังซี่แม่จ้ะเพิ่นก็สิเครียดว่าเฮานี่ฮักน้องกว่าเพิ่นว่า
อืม โอ้ย
บางที
มีนำกันแค่สองคน
บางบางทีเฮาใช้แต่เพิ่นเนาะใช้ยิ้มหันยิ้มนี่นะแทนเป็นมือเป็นตีนแทนเฮาจังซี่นะเราก็สิบ่เข้าใจเนาะตามภาษาเด็กน้อยเราว่า
อ่าสิว่า
แม่ใช้แต่หนูไม่เห็นไม่เห็นใช้น้องเลยเนาะจังซี่นะ
อ่า อ๋อสิว่าแม่บ่ฮักว่าใช้ใช้หลาย
แม่นแม่นจ้ะแม่ไม่รักหนูเหรอวะใช้แต่หนูนะ <laughs> ใช้แต่หนูไม่เห็นใช้น้องเลยมันวะ เครียดพี่น้องเอ้ย
บ่ไปโรงเรียนดูมื้อนี้ไคแหน่ฝนบ่ตกเนาะพายุเข้า
แม่นจ้ะ ตกมื้อเช้าเลยตกปแปะปแปะอยู่เด้อจ้ะ
อืม
มื้อเช้าก็ยังว่ามาสิไปเฮ็ดธุระจนจนสายจังได้ไป
พายุเข้าหลายมื้อ สงสารแต่ทาง ทางหนองคายน้ำท่วมท่วมท่วมหลายจังหวัด
แม่นแม่นจ้ะ จากเชียงรายจากเนาะ
บ่รู้ว่าได้ยินเสียงข่อยบ่ข่อยนั่งอยู่ไกลกล้อง
ทางเหนือ <laughs> เสียงเนาะยังก่อน อยู่ภาคเหนือก็เชียงรายบ่เชียงใหม่บ่เชียงใหม่เชียงรายอยู่ทางอีสานก็หนองคาย
เชียงราย มันลงมาทางนี่ล่ะเด้หลายจังหวัดอยู่เด้น้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากน้ำโขงโอ้สารพัด
จ้ะ อืม จ้ะ ยุงกัดเห็นบ่ยุงกัด
แม่กำลัง
น่ะเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวเกาให้ กุมารขอพี่น้องเอ้ยมาบอกได้ได้บ่ขอบคุณ เอฟ ซี ได้ลูกเด้อขอบคุณเด้อค่ะที่ส่งเงินมาให้หนูซื้อนมซื้อซื้อนม
นอนนั่น บ่หัวซาโทรศัพท์เลยพี่น้องข่อยก็เว้าไปนำบ่เป็นดอกทั้งข่อยนั่งอยู่ไกลกล้องแต่สิได้ยินบ่ได้ยินเถาะ อะ สรุปเพิ่นบอกหกห้าเด้อแล้วเพิ่นก็เอาป้ายสินค้าโชว์เพิ่นบอกว่าเห็นเลขไหมเพิ่นให้แม่เพิ่นเบิ่งคือสามเก้านะคะเฮากันสามหกนะคะ
อืม
แนวทางของน้องณดานะคะงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นให้จับลอตเตอรี่ สามเจ็ดหนึ่งเลขออกสามเจ็ดนะคะ เอฟ ซี ก็โอนมานนทิยาก็มามอบแล้วนะคะขอบคุณ เอฟ ซีหลายๆที่ให้ความไว้วางใจกับทางช่องของเฮา
ขอบคุณหลายๆเด้ อจ้ะขอบคุณหลายๆอืม ให้มาได้เท่าไรก็ให้กลับไปเท่านั้นเด้อจ้ะเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินได้เงินคิดทองให้ได้ทอง
เฮ็ดยากขนาดเลย ฮะ เฮ็ดยากขนาดเลย
เอ้ยบ่สิใหญ่
ตัวมาลองสาธิตเบิ่งโตโตเป็นเฮาเฮาเป็นโต
บ่บ่บ่สาธิตดอกสิใหญ่อ่ะ
ใจเพิ่นใจโตโลดว่ะ เฮ็ดยากอีหลีแป้ง
อึบ
เพราะว่าเฮานั่งเว้าอยู่พี่เสียงเฮาก็บ่เข้ากล้องเสียงคอยบัดเฮายื้อจั่งซี้เฮาก็เฮ็ดยาก
อืมมันเสียง อืม
บัดนี้ปวดหลังบ่มันเพื่อสิได้สิบนาที
ปวดอยู่ เพิ่งได้กุมารพี่น้องเอ้ยพุ่นนะกุมารคอยเครียด
มันมันสิไปหามันอันนี้กางเกงมันน่ะ
บัดสมงองอยู่เลย อะไรมันคือเป็น น้องเอ้ยฝนตกพุ่นนะ พายุเข้าพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ พายุเข้าฝนตกอย่างแรงเลย นะมืดไปเบิดเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ เอ้ย เอ้ย ตกฝนตกพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาเลยพุ่นนะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาเลยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศฝนตกพี่น้องเอ้ยลม ลมก็แห้งพุ่นนะ ถ้าตกแบบนี้ โอ้ยยัง สินานหยุดอยู่เด้อจ้ะนี่